ทำไมแม่ไม่ปลุกผมอะ
งานที่มอบหมายให้ทำเสร็จภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ทำเสร็จภายในไม่กี่วันเหมือนคุณจะเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นอย่างนั้นแหละ
สำคัญมากกับเฟิร์นโปรเจกต์อยู่ได้ รู้ไหมว่าเราเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วอะเฟิร์น
แต่มันคงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ ที่เราจะรบกวนมันแบบนี้อีก
มึงมานั่งทำเหี้ยตรงนี้เนี่ย พวกกูหากันจนวุ่นอ่ะ
พวกมึงเลิกยุ่งกับกูเหรอวะ
เหี้ยเฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาก ล้วยกล้วยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไม่ใช่แฟนเขาก็เป็นเพื่อนมึงปะวะอ๋อทำเหี้ยเพื่อนเหรอ
เว้ย
ไอ้สัตว์
เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ
เมื่อวันใดที่จะเจอฉัน ก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก และจิตใจ ชั่วนิรันดร์
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ